สวัสดีครับวันนี้อมูลเลตปิง่งจะนําเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญเลื่อนสมณศัก์รุ่นพิมพ์ภาปะหลวงพ่อทวดเนื้อทองแดงกระไหลทองวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพุทธศักราช2508ผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสมด้วยความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์สงสวยและมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหรียญแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งใน ของดีมีคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงหาท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยูดอทอะมูเลตปิงดอทคอมหรือสแกน QR โค้ดได้ที่นี่ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปเหร,รื่อเลื่อนสมณศักรรุ่นพิมพ์าปะหลวงพ่อทวดเนื้อทองแดงกระไหลทองวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพุทธศักราช2508ไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มากด้วยพุทธคุณ และพลังศรัทธาหากแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลังที่สืบทอดจากพระเกจิตผู้เรืองเวททั่วประเทศเหมอะอย่างยิ่งทั้งสําหรับการบูชาคุ้มครองชีวิตและการสะสมเพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจและมรดกพระพุทธศาสนาหาท่านได้สนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ w w w b o o l e t a m u l e t p i n g c o m หรือสแกน QR c ค d e ได้ที่นี่ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป